สวัสดีครับวันนี้ผมช่องแม่จันท่าชาแนลวันนี้เราจะมารีวิวปืนหนังยางที่ซื้อมาจากตลาดท่าเสด็จนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดนะครับ นี่ครับเปิดก็กดตรงนี้นะมันก็จะ ออกนี้ก็ใส่ยางก็ เกี่ยวนี้ นะครับ เอาไว้ตรงนี้แล้วก็ กดอันนี้ ลงปุ๊บ ยางใส่ได้ทีละ3 นัดนะครับ กดแล้ว ก็กด ก็ใส่นี้ โอเคก็ปิดครับเนี่ย มานี่ครับ
โอ้เดี๋ยวนะครับขอผมลองมากนะครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้นะ แต่จริงๆแล้วผมว่ามันน่าจะใส่ได้เยอะกว่า3นัดนะทุกคน1นัดขึ้นไปครับ แล้วก็ดันมาข้างหลังนะแล้วก็คล้องแล้วก็ เกาะแล้วก็ดันมาข้างหลังอย่างนี้นะ แล้วก็ใส่เข้าไปอีก1เส้นเป็นเส้นที่3นะครับแล้วก็คล้องแล้วก็
แล้วเราก็ใส่
ดันมาข้างหลังนี้ครับขออีก 1เส้น
อีก
แล้วก็เกาะแล้วก็คล้องแล้วก็ ดันมาข้างหลังอีกครับมันเริ่มจะตึงแล้วนะทุกคนเอาสัก5เส้นพอแล้วกันนี่เส้นที่5นะครับทุกคนฟึบแล้วเราก็ปิดแม็กครับแล้วก็ยิงครับผมไม่ยิงตรงนี้นะครับที่พุงผมนะครับผม
ผมไม่จะยิงอ่ะ
ก็คือมันแบบ นิดหนึ่งมันมีความรู้สึกแค่แบบ เจ็บนิดเดียวนะครับแต่ก็ อย่าเอาไปยิงใส่หน้าใส่ตากันนะครับสำหรับเด็กๆน้องๆหนูๆนะครับ ก็เล่นเพื่อความสนุก
สนุกครับ
อย่าเอาไปยิงใส่หน้ากันนะครับมันจะโดนตาได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับคลิปหน้าอาจจะมีสินค้าดีๆมารีวิว ให้ดูอีกนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้
ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่จัดให้ชาแนลให้ถึง 2,000 ซับนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าเราจะมาเจอกับสินค้าอะไรของเล่นอะไรใหม่ๆ ที่จะมารีวิว ขอบคุณครับ